Hi มาครับผมทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมช่อง AHLEXTH นะครับอยู่ในเกม FIFA ONLINE4 ครับผมเช่นเคยครับผมคลิปนี้ก็มีงบประมาณ 15,000M นะยูอาจจะไม่ถึงนะแล้วนี่รอขายอยู่ขายยังไม่ออกเลยเสียงก็ไม่มีแล้วตอนนี้ทำคลิปตอนดึกนะไม่ใช่อะไรหรอกมาคลิปนี้นะครับผมจะมาทำ Full WC นะ22นะปีนี้เลยนะปีไม่นานมานี้นะเพิ่งจบบอลโลกไปประมาณปลายปีที่แล้วปะน่าจะใช่ผมจำไม่ได้แล้วผ่านมาสักประมาณ 2-3 เดือนแล้วแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยมันน่าจะ FP ไม่น่าพอนะถ้าเราจัดแจงตัวไม่ดี ขอดูที่กองหน้าก่อนนะครับผมมา WC ตัวไหนดีนะครับงบ 15,000 ครับ เบนเซม่านี่คนเล่นเยอะแล้วนะเราจะไม่จับครับเลวานเงี้ยคนก็เล่นเยอะครับเราจะไม่จับเราจะจับเนี่ยซาดิโอมาเน่เนี่ยคนไม่ค่อยเล่นเนี่ย108เลยนะตั้งแต่เยอะจังวะ FP 26ชิบหาย FP เยอะมากแกเรตเบลเหรอแกเรตเบลลองหน่อยแล้วกันนะไม่รู้ว่ามีคนจับหรือเปล่าแต่ผมขอลองหน่อยซนลูกากูนี่ตัวกากเลยดูซานทาดิชตัวนี้ก็ผมเล่นบ่อยแล้วนะซาดิโอมาเน่ก็เคยเล่นไปแล้วนะลาฮิมสเตอร์ลิงเหรอริชาริสันนี่ไงตัวเทพของบอลโลกเลยนะตัวเทพบอลโลกเลยตัวนี้ต้องจัดแล้วเมื่อกี้ได้ปีกขวาเป็นแกเรตเบลใช่ไหมหรือปีกซ้ายครับคริสเตียนพูลิสิตก็แบกนะตัวแบกมา นี่แหละบูโน่ครับบูโน่ต้องมีครับเฟงกี้เดยองครับ แล้วก็ดูก้าโมดิช จัดเลยมีตัวเดียว กองกลางตอนนี้น่าจะครบ3ตัวแล้วใช้จินนี่ก็ได้นะเมื่อกี้นะกูไปซื้อทำไมวะอ๋อหายไม่เป็นไรกองหลังครับ FP ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะงั้นดึงเนย์มาร์มาก่อนเลยลองดูก่อนว่า FP มันจะพอไหมนะตอนนี้ตังเหลือประมาณ 7,000M นะครับน่าจะพอแหละมั้งฟันไดเหรอฟันไดเล่นดีนะซึ่งผมก็ไม่ค่อยใช้นะตัวนี้ไม่รู้เป็นอะไรลองใช้หน่อยแล้วกันนะฟันไดแล้วก็เตียโก้นี่ก็เล่นดีนะทุกคนไม่แย่นะแม็กไกวเหรอแม็กไกวเล่นดีมากนะทุกคนนี่ลองไหมมันมีแต่ตัวช้าๆต้องเอาตัวเร็วๆมาลูดิเกอร์เหรอลูดิเกอร์ก็เร็วมาลูดิเกอร์ไปจัดไปแล้วก็เซนเตอร์แบ็คแบ็คซ้ายตัวไหนที่เล่นดีๆวะตัวนี้เล่นได้ทุกตำแหน่งจริงครับทุกคนมาร์กอสโยเลนเต้เนี่ยคล้ายๆแบบบอลเวเด้เลยนะเป็นเด็กปั้นเลยนะเนี่ยเป็นเด็กปั้นมาดริดเหมือนบอลเวเด้ด้วยนะใช่ไหมถ้าผิดขออภัยด้วยแล้วกันนะทุกคน เฮ้ยแบ็คซ้ายหายากจังวะเมเล่ 2,000M ไม่แพงนะน่าซื้ออยู่นะ น่าจัดเดี๋ยวติ๊กไว้ก่อนเดี๋ยวขอเอากองหลังลงไปเสริมก่อนเดี๋ยว FP ไม่ FP เกินมาเปลืองตังค์ครับไม่ใช่อะไร219น่าจะได้แบ็คอีก1ตัวนะเดี๋ยวเอาเกป้าลงไปก่อนแล้วกันแบ็คซ้าย FP ตอนนี้เหลือ6 6 บวก 8 FP 14โอ้มันได้แค่ FP 14นะ ต้องเป็นตัวลด FP อีก1ตัว FP 14แบ็คซ้ายไม่น่ามีนะทุกคนไม่มีครับชิบหายต้องลดอะต้องลดเกป้าโอเคได้ตัวแล้วเกป้าเหมือนเดิมไม่ค่อยมีตัวขายนะทุกคนจัดเกป้ามาเหมือนเดิมโอเคแบ็คซ้ายก็สามารถยัด FP ได้อีก1ตัวนะ FP ตอนนี้ก็เหลือ13บวก8ก็21 FP 21ลูกชอได้เมเล่21เป๊ะเลยนะจัดมาเลยเมเล่ครับ ตัวสุดท้ายพอดี ตังเหลือเฉย ตังเหลืออีกแล้ว FP 230 เป๊ะครับผมมาดูหน้าตาทีมก็ใหม่หมดเลยยกเว้นคายวอลเกอร์นะที่ทำไว้ค้างไว้คลิปที่แล้วนะก็ PFA นั่นเองนะครับผมสำหรับทีมนี้ก็เป็น World Cup นะครับแล้วก็ตัวรถ FP อีก 2 ตัวเหมือนเดิมครับใช้เกป้ากับคายวอลเกอร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูที่ตัวแรกก่อนนะเนมานะถนัดสองเท้านะเป็นปีกซ้ายนะครับผมโอเลสปีดต้นอย่างเอาครับจบสกอร์อย่างเอาครับออกหน้าตัวเป้าครับผมเป็นริชาริสันครับเอ้ยไม่ใช่แบ็กปีกขวาเป็นแกเรตเบลนะครับผมแต่ตรง stat ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ส่วนกลางตัวรุกครับผมเป็นบรูโน่เฟร์นันด์นะครับบรูโน่เฟร์นันเดสครับ กลางนะครับผมเป็นลูก้าโมดิชนะครับกลางรับเป็นแฟรงกี้เดยองนะครับ แบ็กซ้ายครับเมเล่ครับผม ตัวนี้เล่นLM ได้ด้วยนะเล่นปีกก็ได้นะลูดิเกอร์ครับเซนเตอร์คู่กับเวอร์จิลฟันไดนะฟันไดผมไม่ค่อยจับเลยนะไม่รู้เป็นไรนะทั้งที่มันเป็นตัว meta เนี่ยผมไม่ค่อยเล่นเลยนะครับไควอลเกอร์ครับผม เหมือนเดิมครับแล้วก็ผู้รักษาประตูครับผมเคป้าอาริซาบาลาก้าครับไปดูกันครับผมว่ามันจะ work หรือเปล่าทีมนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่มองหา M ล้วนนะครับ IDM ล้วนนะติดต่อทางแฟนเพจ Facebook ผมเลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมไปเจอกันเจอฟูลแมนยูครับผมทุกคนแมนยูบวก5บวก6เคแฟรงกี้เดยองรวมพลังส่งไม่ติดนะเมื่อกี้เอาไปติดเขาเฉยเมเล่กู
ผู้ตัดสินพยายามทำทุกอย่างแล้วนะครับเพื่อให้เกมมันดำเนินอย่างต่อเนื่องอย่างสนุก
เปล่า รวมพลังเวิร์คคัพครับผมสักทีเถอะ ลีลาอย่างวะพวกนี้ นะเล่นตอนนี้มีแต่คนลีลาเนาะ เนมากี่ดาวเนี่ย
โมดริช เบล
ทำไมสำหรับตำแหน่งกันมั่วจังวะ โอ้โหไม่ถึง เมเล่มันไม่รู้ว่ายิงได้ไหมนะ
อาเวียเอนันเดสที่ชาริโต
ว่าจะลองยิงแหละเมื่อกี้กลัวมันเหินข้ามคานไป
พยายามที่จะ ตั้งเกมขึ้นมาให้ได้ครั้งครับ
เมเล่เติมสูงจังวะ
เดยอง
แล้วยิงลูกนี้ตุ๊บครับ
เกือบได้ เมเล่เติมสูงมากทุกคน กูเกิน ไม่กูไปเลยไงเข้าบอลขนาดนี้
หน้าครับยังเคาะต่อบอลกันไปมาอยู่ครับ
กาเซมิโร่
โอ้ไม่ทันแรดฟอร์ดเลยเหรอ
โอ้ต่อไปได้แล้วครับ
แรดฟอร์ดเร็วมากทุกคน
เป็นโอกาสในการเล่นสวนกลับมาแล้วนะครับแต่ก็ตัดกลับไปได้ดีเหมือนกันครับ
เบลกูไม่เติม ไปริชาริสันไปเอง
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
ริสันไปเอง
และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ
โอ้โห ไม่น่ายิงเบาเลยน่าจะใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งไปเลยว่าเมเล่มันก็เล่นดีนะเติมดีเกมรับก็ดีนะ
คริสเตียนเอริกเซน
สวนที่เงียบไม่ใช่อะไรนะขอสมาธิตั้งใจเล่นนิดนึง ไปเนมา
โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับแฟนดูแล้วเพลินตาเลยครับ
โอ้ย
แม่ลูกนี้ต้องชมเลยแรกที่
ผมกด skill ไม่ติดนะ ปุ่มไอ้ลูกศรมันเล็กนะครับ
เกมในครึ่งหลังแล้วครับ ลูกนี้เขาเล่นได้ฉลาดเลยครับ
เคยเจอไหมล่ะ แกเรเบล แกเรเบลลุยเดี่ยว
โมดริช
ริชาริสัน
ถือว่า
สองไกลสักหน่อย
ได้เยี่ยม และจังหวะ
โล่งๆโอ้โห ช่องแบบโคตรเยอะ
ตัว ได้สวยงามเลย
ไม่เข้าได้ไง ขอร้อง ถามจริง
ยังมีรับไปนะครับแต่ยังอยู่ในเขตโทษครับและลูกนี้ยิงเลยครับ เอาละครับและเขาก็ยิงเลยครับ
โอ้โหเรียบร้อยดีครับ นิ่มๆเลยครับ แบบนี้
นี้ก็เรียบร้อยครับ
ริชาริสัน นึกว่าจะไม่เข้าเมื่อกี้ ก็ยังเป็นนักสืบอยู่นะครับผมทุกคน
จังหวะจบลูกนี้เฉียบขาดสุดๆครับบอลพุ่งก็สับมุมประตูเข้าไปครับ
ขออภัยนะครับผม ยิงไม่โดนนะแต่เหมือนกล้องหลังมันจะเหวอ
เป็นประตูที่สุดยอดจริงๆครับ
เหมือน AI มันจะเอ๋อเมื่อกี้
ลักษณะการยิงนะครับ
สองคนวารานกับเฟรดใช่ไหม
มีโชว์ทักษะนะครับบอลเข้ามุมประตูเลย
น่าจะใช่นะเมื่อกี้ เหมือนมันจะเอ๋อ
ในที่สุดครับประตูที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับตอนนี้มีประตูเกิดขึ้นในเกมแล้วครับ
อะไรสักอย่างริชาริสันก็วิ่งไปซ้ำเรียบร้อย กูจะบรรยายทำไมเนี่ยก็เห็นด้วยกันอยู่เมื่อกี้ขอตั้งใจเล่นหน่อยแล้วกัน
1-0 กันเลยครับ
ก็เอาเรื่องอยู่นะฟูลแมนยูเนี่ย แต่มันไม่สู้ทีมเราไง
ส่วนนี้อันโตนิโอ รูดิเกอร์เข้าสกัดหนักจริงๆครับ
ไปแล้วเห็นไหม เนมากูวิ่งกันนะ เนมาตอกมาจังหวะนี้ไม่ผ่าน
ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะเข้าไปถึงบอลกันให้ได้ครับ
ทำไม
คริสเตียน เอริกเซน
ไม่เข้าใจ แล้วมันวิ่งอย่างเดียว ตัวนี้ แล้วฟันได้กูเก็บ อ้าว อะไรวะเนี่ย
ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลย
แล้วใครวอลเกอร์กูเก็บ ไปแล้วเนมา เอ้า ส่งให้เนมา เป็นบูโน่เฉย
เนม่า
และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ
โอ้โหช้า
ต้องถือว่าจังหวะนี้เขาเข้าไปสกัดได้เหมาะเจาะจริงๆครับ
เอาบอลลงช้ามาก วิ่งไปไหนล่ะเพื่อน เอ้ย ได้เฉย
ตัดสินให้เล่นต่อครับ
อะไรอ่ะกูชนจะฟาวเหรอเมื่อกี้ แค่ชนเนี่ยนะ เอ้ย ได้ไงอ่ะ ไปไหนอ่ะเพื่อน
และจังหวะนี้คายวอลเกอร์เข้าสกัดหนักเลยครับ
ผมเสียวมากนะ เวลาเข้าบอลในกรอบเขตโทษเนี่ย กลัวแม่งเสียจุดโทษมาก ไปแล้วฝากที่แกเรเบล แกเรเบล แกเรเบล ออกมาที่เนมา ใครวะ กูว่าจะให้ริชาริสัน ไม่ใช่อะไรหรอก นี่ไง แล้วปั่นนอกกรอบ
ดีเยี่ยมมากครับ
เล่นบอลหลายจังหวะเกินว่ะทุกคน
ลูกนี้
ฮาเวียร์ เอร์นันเดส
และจังหวะนี้ครับได้ลุ้นเลยครับ เซฟสุดยอดจริง
เกือบโดน
สงสัยโดนเพื่อนร่วมทีมด่าแน่นอนครับ
โอ้เรียบร้อยหมดครับ อ่ะจบก็ตามนี้ครับผมโอเคทุกคนก็ใครชอบตัวไหนก็คอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะสำหรับมองว่าแม่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่วะริชาร์ลิสันก็ถือว่าใช้ได้แหละแต่ผมชอบตัวนี้ว่ะ เหี้ยเติมดีมากมันเป็นบวก5ด้วยแหละ นะครับ stat เยอะสุดด้วยมั้งเนี่ย111นะครับก็เล่นดีมากไควอลเกอร์เนี่ยตัวเล FP ก็ไม่ใช่ขี้ๆนะส่วนเซนเตอร์2ตัวนี้ก็หายห่วงก็มีหลุดบ้างแต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับเบกกี้เดยองก็เล่นดีนะส่วนโมดิตนี่ยังไม่ค่อยได้จับบอลเลยด้วยซ้ำนะปีกก็ชอบปีกเกเรตเบลเนี่ยเล่นดีอยู่แต่เนย์มาร์ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะริชาร์ลิสันก็ถือว่าได้แหละประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ World Cup นะครับแมตช์เดียวพอนะครับโอเคคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะเดี๋ยวแบบถ้าใครอยากให้ผมแบบทำยาวกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะว่าผมทำไปคนดูมันไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ก็เอาตามที่คนดูดูไปก่อนนะครับผม ถ้ามันดีขึ้นยังไงนะครับถ้าคนดูดูเยอะขึ้นยังไงเดี๋ยวผมปรับเปลี่ยนให้นะครับผมเป็นเล่นให้ยาวกว่าเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละก็เหมือนเดิมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าใครชอบก็กดชอบนะใครไม่ชอบก็กดไม่ชอบมานะครับผมจะได้รู้ด้วยนะครับว่ามีใครชอบไม่ชอบบ้างสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามหรือคอมเมนต์มาให้ผมเลยนะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับเช่นเคยครับต้องลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว